วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Pixie Ear ค่ะ Pixie Ear คืออะไร ภาวะหูยานยืดแล้วก็ทรงหูแปลกไปจากการผ่าตัดดึงหน้า ส่วนใหญ่จะเกิดจากการผ่าตัดดึงหน้า อาจจะเกิดจากศัลยกรรมอื่นได้แต่ว่าน้อย เดี๋ยวเราจะ insert รูปไว้ให้ดูนะคะ Pixie Ear ก็คือมันแปลว่าแบบหูนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนเอาคำนี้มาจากนิทานเอลฟ์นิทานนางฟ้าที่นึกออกใช่ไหมเอลฟ์อะทุกคนคือหูมันจะยาว ก็คือเหมือนคนแก่หูยาน แต่ว่าแทนที่ปกติติ่งหูเราจะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันกลับตัดลงมาแบบเนี้ย ก็เรียกว่า Pixie Ear ค่ะ เป็นภาวะ side effect ที่เกิดจากการดึงหน้า ส่วนใหญ่จะเป็นการดึงหน้าชั้นตื้นแล้วก็เป็นการตัดหนังออกเยอะเกินไป แล้วก็เป็นความผิดพลาดในการผ่าตัดของแพทย์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่าถ้าคุณหมอเก่งต้องไม่มีภาวะ Pixie Ear เกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัดดึงหน้านะคะ นี่เนี่ยการผ่าตัดดึงหน้าใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณหมอไม่เก่งมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเยอะมาก ดังนั้นการที่เราจะผ่าตัดดึงหน้าเราต้องเลือกหมอให้เก่งจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ได้ง่าย ๆ หรือว่าแบบอย่างที่ทุกคนคิดที่เราจะเลือกที่แบบใกล้ที่ถูกที่สะดวกหรือว่าที่แค่โฆษณาเยอะ ทีนี้เนี่ยการแก้ไข Pixie Ear เนี่ยเมื่อเป็นแล้วอะค่ะก็จะต้องหนึ่งอะผ่าตัดแก้ไขใหม่เฉพาะติ่งหูปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอก็จะต้องตัดออกพับมันกลับขึ้นมาพยายามทำให้มันโค้งมากที่สุด และถามว่าจะได้หูเก่าเลยไหมเหมือนกับก่อนผ่าตัดดึงหน้าไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าหนังเราถูกตัดออกไปแล้วไงก็แค่จะแก้ทรงให้มันแบบโค้งอย่างนี้กลายเป็นอย่างนี้ให้กลับมาโค้งใหม่แต่โค้งนั้นมันก็จะเล็กลงลองนึกภาพตามได้เลย หรืออันดับที่ 2 ก็คือถ้ามันแย่มากจริงๆ อาจจะต้องตัดเนื้อเยื่อปลูกถ่ายเนื้อเยื่อจากส่วนอื่นมาแต่ง ซึ่งมันก็จะมีรอยของการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อแต่ในกรณีที่แบบติ่งหูหายไปเลย หรือว่าติ่งหูแบบคือมันแย่มากจริงๆแบบไม่สามารถรวบผมได้ไม่สามารถใส่ต่างหูได้เลยก็อาจจะต้องทำการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อนะคะ ดังนั้นก็คือเราจะต้องระมัดระวังมากๆในการดึงหน้าเพราะว่า Pixie Ear ก็เป็นแค่หนึ่งในเอฟเฟกต์จากการดึงหน้าที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ถูกต้องของศัลยแพทย์ค่ะ